นำเต้าหู้ที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ มาลงทอดค่ะ ให้มีสีเหลืองสวยค่ะ เมื่อเต้าหู้เหลืองตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ตักขึ้นใส่ตะแกรงค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ นำเห็ดหอมที่เตรียมไว้มาทอดนะคะ พอเห็ดเหลืองดีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นใส่ตะแกรงพักไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ กระทะร้อนแล้วใส่เห็ดหอมกับเต้าหู้ก่อนเลยนะคะ ใส่แปะก๊วยค่ะ ตามด้วยเก๋ากี้ค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ผักคะน้าฮ่องกงเลยค่ะ ถ้าผัดไปแล้วเรารู้สึกว่ามันแห้งไปนะคะ เราก็เติมน้ำสะอาดนิดหน่อยค่ะ โรยงานะคะ อุ๊ย น่าทานมากเลย ใกล้เสร็จแล้วค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห น่าทานมากเลย หอมด้วยค่ะ หอมกลิ่นงา กลิ่นเห็ดหอมนะคะ นี่นะคะ เมนูที่เราทำค่ะ ไม่อยากเชื่อว่าจะอร่อยขนาดนี้ นี่ค่ะ ฉลาดแน่ๆค่ะข้ามใจอ่ะ แปะก๊วยเกากี้ <laughs> ว่าไงคะ FC อ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ อร่อยมากค่ะ